สวัสดีค่ะ ป่านนะคะจากสวยง่ายๆยังไงดี กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ กับคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราพูดว่าเราอ่ะชอบใช้ผลิตภัณฑ์ แบรนด์เดียวในการบำรุงผิวหน้าเนาะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดถึงว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างในแบรนด์เดียวในการบำรุงผิวหน้าของเราเนาะก็คือว่า ในความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เดียวกันเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่สองอย่างเนาะข้อดีข้อแรกสำหรับในความคิดเรานะข้อแรกก็คือเรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ในไลน์ของเขาเนี่ยมันทำงานเสริมกัน ก็คือในแต่ละ step ตั้งแต่เซรั่มมอยเจอไรเซอร์หรือว่า เอ่อมาสก์หน้าอะไรต่างๆเนี่ยภายในไลน์ของเขาเนี่ยเขาคิดส่วนผสมขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มันเสริมกันแต่อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะสำหรับเราแล้วเราก็เลยชอบที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ไลน์เดียวกันในยี่ห้อเดียวกัน ส่วนข้อดีข้อที่สองนี่อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนเนาะแต่ในความรู้สึกสำหรับคนชอบช้อปปิ้งอย่างเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเราซื้อแบรนด์เดียวกันเนี่ยหนึ่งมันก็จะได้ของแถมเนาะ แล้วก็ได้สะสม point สำหรับแลกผลิตภัณฑ์หรือแลกของแถมของเขาเนี่ยตอนสิ้นปีขาชอบอย่างเราคือชอบมากเวลาซื้อครบในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะได้ของแถมเนาะตั้งแต่เป็นระดับขั้นไปอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราชอบก็คือเราชอบกระเป๋าเครื่องสำอางที่เป็นของแถมเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะชอบผลิตภัณฑ์ทุกอย่างในแบรนด์เดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ต้องโน้ตไว้ว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความชอบไม่เหมือนกันอย่างของเราเนี่ยเราชอบที่จะแบบบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็ได้ช้อปปิ้งไปด้วยเหมือนเป็นการ ทำอะไรที่มันผ่อนคลายทุกคนเคยได้ยินไหมว่า เคยมีคนพูดว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่ง ไปนานๆเนี่ยผิวหน้ามันจะเคยชินเพราะฉะนั้นใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์บ้างเพื่อให้ผิวหน้ามัน เปิดรับอะไรบำรุงได้ดีขึ้นเนาะดีกว่าใช้อย่างเดียวไปยาวๆอย่างประสบการณ์ส่วนตัวของเรานะเรา เปลี่ยนทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปีเนาะสาเหตุที่เปลี่ยนก็คือหนึ่งเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าผิวหน้ามันไม่ได้เอ่อดีขึ้นหรือมันเฉยๆอะเราก็จะเปลี่ยนและมองหายี่ห้ออื่นที่เราอยากจะลองใช้ดู แล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าเราเบื่อเพราะเวลาใช้ยี่ห้อเดียวนานๆมันก็รู้สึกเบื่ออยากลองเปลี่ยนบ้างอะไรที่เขารีวิวกันอะไรที่เขาว่าดีก็อยากจะลองแต่ทีนี้เวลาไปซื้อเนี่ย บางทีอะเราตั้งใจว่าเราจะไปซื้ออย่างเดียวแหละแต่สุดท้ายแล้วอะก็ด้วยโปรโมชั่นของแถมอะไรเงี้ยเราก็จะได้ อย่างอื่นในแบรนด์เดียวกันมาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้อะว่าเราอะชอบซื้อทุกลายของเขาในแบรนด์เดียวกันเนาะ จากที่เราเคยใช้แบรนด์ต่างๆ ตั้งแต่เราเริ่มดูแลผิวหน้าเนาะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่คลินิก ใช้คิว ใช้ลังโคม ใช้แอมเวย์ ใช้ยูเซอรีน ใช้ชาแนล ใช้ลาแม จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้เราใช้ Dior อยู่ มีใครเป็นแบบเราหรือเปล่า หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ เอ่อ เหตุผลในการใช้แบรนด์เดียว หรือบางคนไม่ชอบเลย ชอบใช้ เอ่อ ผสมผสานกันหลายๆแบรนด์อะไรเงี้ย ก็ลองแชร์ ลองคอมเมนต์ให้เราฟังกันหน่อยเนาะ แชร์ประสบการณ์ว่ามีใครเป็นแบบเราไหม หรือใครไม่เป็นก็ลองแชร์กันได้นะคะ วันนี้เรามาแชร์ให้ฟังเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าคลิปถัดๆไปมีอะไรมาแชร์ลองติดตามกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวยง่ายๆยังไงดี วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย